สงกรานต์นี้ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสส.
สงกรานต์ทั่วไทยคึกคักยอดเมาแล้วขับพุ่งแซงปีที่แล้ว 10% สังเวยชีวิตและทรัพย์สินอื้อ ตำรวจจับเด็กแว้น 62 คนยึดรถ 44 คันแจกใบเหลืองคาโทษขู่ทำผิดซ้ำพ่อแม่ซวยถูกดำเนินคดีด้วย หมุดคณะราษฎรกลางถนนราชดำเนินถูกเปลี่ยนใหม่พร้อมแก้ไขข้อความประชาชนสงสัยฝีมือใคร กองเรือพิฆาตสหรัฐถึงหน้าน้ำเกาหลีทั่วโลกจับตาสมแดงทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ครั้งใหม่ท้าทายพญาอินทรี พบกับประวันสิริอิสรนันท์พงศธรลอตระกูลและทีมข่าวนิวทีวีในนิวข่าวเที่ยง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันเสาร์ที่ 15 เมษายน 2560 นะครับนี่ข่าวเที่ยงของเรายังอยู่ในเทศกาลวันสงกรานต์วันนี้ก็พบกับเรา2คน
ครับ ครับ
2หนุ่มเป็นผู้ชายลายดอกกันหน่อยสักวันหนึ่ง
คือวันนี้พร้อมมากการแต่งกายพร้อมมาก
ใช่ ครับ
ขาดแค่แป้งขันแล้วก็น้ำแค่นั้นเอง
อันนี้เหมือนการเชิญชวนให้คุณผู้ชมเนี่ยมาเล่นสงกรานต์กับเราด้วยหรือเปล่า
ครับ อืม
เพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่นะยังคงที่จะฉลองกันอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าบางคนก็เริ่มทยอยเดินทางกลับแล้วก็ตามแต่ว่าเขาบอกว่าที่จะกลับหนาแน่นจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือคืนพรุ่งนี้
อืม
ยาวไปจนถึงวันจันทร์เพราะวันจันทร์ก็ยังคงเป็นวันหยุดอยู่
ครับ ยังชดเชยอยู่
ยังทยอยกันกลับมาอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวว่าจะมีบรรยากาศทั้งสถิติอุบัติเหตุ
ครับ อืม
ที่เรานับกันทุกปีแต่ว่าปีนี้ท่านนายกบอกแล้วว่าให้นับกันให้เห็นรายละเอียดไปเลยอย่านับแค่ยอดตายยอดเจ็บให้ดูไปเลยว่าสาเหตุของอุบัติเหตุที่ส่งผลให้มีการสูญเสียนั้น
ครับ ใช่ครับ อืม อืม
มาจากอะไรบ้าง
เราไม่ต้องไปเทียบกับปีที่แล้ว เพราะมันไม่เกิดประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาอย่างนี้
ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางหน้าจอแล้วก็ผ่านทาง
ครับ
Facebook Live นะครับ Facebook Live นะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันได้นะครับแล้วก็ใครที่ไม่ได้อยู่หน้าจอสามารถชมเราสดๆผ่านทาง Facebook New TV 18 ได้เช่นเดียวกันนะครับในขณะนี้บางคนก็ไม่ได้อยู่บ้านก็สามารถชมเราได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็
ครับ
4825118 ยังคือหมายเลขเดิมสำหรับ SMS ของเราวันนี้ที่จะส่งเข้ามาแสดงความเห็นแล้วก็บอกข่าวบอกเล่าข่าวสารต่างๆว่าตอนนี้บรรยากาศที่พื้นที่ของผู้ชมนั้นเล่นสงกรานต์อยู่เป็นอย่างไร
ครับ อืม ครับ
มีอะไรที่จะแจ้งผ่านทางเราหรือไม่หมายเลขเดิมนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ไปดูบรรยากาศกันก่อนดีไหม
ดีครับ
ของแต่ละพื้นที่ที่มีการเล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็จังหวัดที่แน่นอนแหละครับที่เป็นที่นิยมมากที่สุด
อืม
ก็คงไม่พ้นเชียงใหม่
ครับ
เชียงใหม่ไปดูบรรยากาศรอบคูเมืองครับคุณผู้ชมครับเป็นประจำทุกปีที่เราจะเห็นกันแบบนี้ฮะบรรยากาศคึกคักที่บริเวณรอบคูเมืองเชียงใหม่ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวด้วยมีทั้งคนท้องถิ่น
อืม
แล้วก็ประชาชนคนทั่วไปนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาดูแลความปลอดภัยกันอย่างเข้มงวดนะคุณพงศธรปีนี้แล้วที่นี่นะครับเขาไม่ให้มีการจำหน่ายหรือว่าการเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาอย่างเด็ดขาด
ใช่ครับ อืม
แต่ว่าถึงแม้จะมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดคุณพงศธรสุดท้ายก็มีวัยรุ่นก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันอยู่ดีนะครับ
ครับ อา
3 ครั้ง 3 คราทีเดียวมีผู้บาดเจ็บไปถึง4ราย
ครับ
สาเหตุนะครับเหมือนเดิมครับมาจากอาการเมาสุรา
อืม อ้าวเขาไม่ให้ขายไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละก็คือแอบเอาเข้ามาหรือว่าเมามาจากที่อื่นหรือยังไง
ครับ อืม
แล้วก็คอมเมนต์กันในที่สุดก็ทะเลาะวิวาทกันเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวได้ไว้จำนวนหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็แต่กลุ่มใหญ่เนี่ยปรากฏว่าหนีไปได้
อ๋อนะฮะอาศัยช่วงชุลมุนก็หนีไปนะครับ
อันนี้คือเชียงใหม่
ไปที่พิษณุโลกกันบ้างใกล้ๆกันนะฮะที่ถนนรดน้ำสงกรานต์สองแควซึ่งถูกจัดให้เป็นแหล่งเล่นน้ำสงกรานต์ความยาว 800 เมตรด้วยกันนะครับมีประชาชนโดยเฉพาะหนุ่มสาววัยรุ่นวัยเหมือนเราสองคนเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ออกมาเล่นน้ำกันอย่างคึกคักเลยตามถนนสายต่างๆก็ยังมีประชาชนนิยมนำรถกระบะออกมาเล่นน้ำแต่ว่าดูบางตากว่าปีที่ผ่านมาหรืออาจจะเป็นเพราะว่ากฎหมายที่ออกมาหรือเปล่าก็เลยเกรงกลัวไหมอะไรประมาณนี้
ซ้อนกระบะแบบนี้เหรอก็ยังเห็นปราปลายนะฮะแสดงว่าประชาชนส่วนหนึ่งก็ยังมีการเอากระบะออกมาซ้อนท้ายแต่บางคนก็เริ่มเกรงๆก็ลดไปนะในปีนี้ส่วนอยุธยาครับกรุงเก่าแน่นอนละบรรยากาศที่อยุธยาถ้าไปต้องเห็นแบบนี้
นั่นนะ ครับ ครับ ใช่ครับ อืม
ช้าง
อา
ช้างอยุธยาเขาจะเอามาเล่นน้ำสงกรานต์กับคุณผู้ชมทุกปีนะครับก็มีทั้งประชาชนนักท่องเที่ยวมาร่วมงานกันและที่สำคัญคือจังหวัดนี้ครับคุณกอบการวัฒนวรางกูลท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับท่านก็ไปเข้าร่วมกิจกรรมนี้ที่อยุธยาด้วยนี่ก็มีช้างมาร่วมสาดน้ำสงกรานต์ใช้งวงก็จะฉีดใส่คุณผู้ชมแบบนี้
ครับ ครับ เป็นไฮไลท์นะครับหรือว่าใครอยากสะเดาะเคราะห์ไปเดินลอดท้องช้างได้เลยไหมตอนนี้
ได้แต่ล้อดีๆระวังมันเหยียบนะ
อา ต้องระวังหน่อยนะครับไปที่อีสานกันบ้างครับที่จังหวัดอุบลราชธานีประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังคงเดินทางมาเล่นน้ำคลายร้อนที่ถนนดอกไม้ส่วนถนนหลายสายภายในตัวเมืองอุบลราชธานีอาทิถนนสรรพสิทธิ์ถนนชยางกูลบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาไม่รู้เป็นเพราะอะไรดูแล้วคนไม่ค่อยออกมาผมว่าน่าจะเป็นเพราะอากาศ
ครับ ใช่
ที่มันร้อนจัดด้วย
ใช่คือแต่ละพื้นที่เนี่ยเราจะเห็นเลยนะคุณผู้ชมว่าส่วนใหญ่ถ้าเอามาเล่นกันอย่างคึกคักจริงเนี่ยจะเป็นตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปจนถึงค่ำพอถ้าเล่นตั้งแต่เที่ยง
ครับ ครับ ใช่
<laughs> บ่ายเนี่ยเป็นไง
อืม น่าจะไหม้น่าจะเกรียมอะนะฮะ
ผิวไหม้กันเลยทีเดียวนะครับเอาลงใต้กันหน่อยครับบรรยากาศภาคใต้ก็ถึงแม้ว่าบางพื้นที่จะคึกคักแต่ว่าบรรยากาศโดยรวมยังคงเงียบเหงานะครับหลังจากที่จังหวัดยะลานั้นประชาชนในพื้นที่ออกมาเล่นน้ำสงกรานต์ส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นแค่วันแรกวันเดียวและส่วนใหญ่นะฮะก็จะไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดเสียมากกว่าแต่ยังไงก็ตามครับยังมีเจ้าที่ทหารนะครับนี่ครับนำกองกำลังมา
ครับ ครับ
ตรวจความเรียบร้อยนะครับดูแลการเดินทางเข้าออกจังหวัดยะลาอย่างเข้มงวดเนื่องจากว่าการข่าวเนี่ยยังพบว่ามีความเคลื่อนไหวของผู้ก่อการร้ายในประเทศเพื่อนบ้านอยู่โดยมีการข่าวบอกด้วยนะครับว่ามีการเตรียมการที่จะเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับก็คือจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสสตูลและก็สงขลา
ครับ
โดยเหตุนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเข้มงวดเป็นพิเศษในช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับ
ครับ
มาดูเรื่องของสถิติอุบัติเหตุกันบ้าง
ครับผม
แต่ปกติแล้วทุกๆปีใช่ไหมคุณมสุธรเราก็จะมีแชมป์จังหวัด
อืม ใช่ครับ อืม
แชมป์ตายมากสุดเจ็บมากสุดซึ่งไม่มีใครอยากได้แชมป์
แต่มันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะเรื่องเนี้ย
ใช่ไม่มีใครอยากได้
ครับ ใช่ครับ
นะฮะสถิติเป็นยังไงปีนี้
ตอนนี้ที่เชียงใหม่เนี่ยทางด้านของตำรวจเขามีการมาแชร์คลิปเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเพราะว่าแป๊บเดียวเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ3รายซ้อน
ครับ ครับ
แต่ว่าเดชะบุญโชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้นำคลิปของอุบัติเหตุเนี่ยที่เราจะได้เห็นกันเนี่ยนะครับ ถนนลื่นที่เชียงใหม่ก็อาจจะมีฝนตกลงมาพรำๆนะครับเป็นจังหวะขึ้นเขาเนี่ยนะขึ้นเขาไปเสร็จแล้วเนี่ย คลิปดังกล่าวเป็นช่วงฝนตกถนนลื่นแล้วก็มีรถยนต์ยี่ห้อ Toyota Fortuner สีดำนะครับกับรถบัสประจำทางมีการแซงกันนี่ครับแล้วก็นี่ไปแล้วลื่นไปแล้ว
ฮะ อ๋อ
ไหลตกข้างทางไปนะครับรถเสียหลักตกข้างทางไปทั้งคู่โดยที่คลิปดังกล่าวเนี่ยมาจากกล้องหน้ารถของรถยนต์ที่ขับตามหลังรถทั้งสองมาซึ่งถนนเส้นดังกล่าวก็คือสายเชียงดาวชัยปราการ
ครับ
จึงขอให้ประชาชนขับรถตามกฎจราจรแล้วก็ป้ายแนะนำอย่างเคร่งครัดด้วย
อันนี้ก็คือแซงในที่คับขันแล้วก็เป็นเส้นทึบด้วยนะคุณผู้ชมเห็นในคลิปนี้นะฮะเป็นเขตห้ามแซงเพราะก็จะมีทางโค้งเยอะและประกอบกับถนนลื่นแล้วดันไปลื่นตอนแซงเพราะว่าต้องใช้ความเร็วนะฮะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ ครับ
นี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าต้องระมัดระวังกันนะอีกอำเภอหนึ่งครับสันป่าตองนะครับยังอยู่ที่เชียงใหม่นะครับเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุตำรวจสถานีตำรวจภูธรเนี่ยรับแจ้งครับว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์กระบะ4ประตูนี่ครับเสียหลักแล้วก็ตกลงไปในคันคลองชลประทานนะครับคือรถโตโยต้าหมายเลขทะเบียนกไก่วแหวน370จังหวัดเชียงใหม่ตกลงไปในคันคลองเมื่อสักครู่นี้ทราบชื่อคนขับแล้วนะครับก็คือคุณรุ่งโรจน์เครือฟั่นอายุ52ปียังโชคดีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนภรรยานั้นเจ็บบริเวณหน้าอกนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสันป่าตองเชียงใหม่ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลไปสอบถามคนขับคือคุณรุ่งโรจน์เนี่ย
ครับ
บอกว่าขณะเกิดเหตุนะฮะฝนนั้นตกลงมาเหมือนกันเลย
อา
แล้วก็มีรถยนต์คันหนึ่งขับกินเลนมา
อืม
ตัวเองก็เลยต้องรีบหักหลบจึงทำให้รถของตัวเองนั้นเสียหลักตกลงไปในคันคลองลักษณะคล้ายๆกันเลย
ครับ คล้ายๆกัน
ฝนตกถนนลื่นแล้วก็เสียหลักเพราะนั้นต้องอย่าใช้ความเร็วสูงกัน
ครับ ครับ
ส่วนอีกหนึ่งอำเภอคุณพงศธรจอมทอง
ที่จอมทองเชียงใหม่เหมือนกันนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลบ้านแปะแล้วก็ตำรวจทางหลวงต้องนำรถยกมาลากรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีเทาทะเบียนขอไข่ยอยักษ์632เชียงใหม่ขึ้นจากข้างทางหลังจากที่นางสาวสุพรรณิกาแก้วเก๋เป็นนักร้องเนี่ยนะนักร้องนำวงมิสเตอร์เจ
ครับ
พร้อมกับเพื่อนหลับใน บนถนนเชียงใหม่ฮอดทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำหลายตลบนะครับโอ้โหภาพอย่างที่เราเห็นอันตรายมากนะครับมีการหลับในเวลาขับรถแล้วเริ่มรู้สึกว่าอ่อนล้าเนี่ยควรจะหาที่พักข้างทางซะก่อน
ควรพักง่วงไม่ขับเลยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือเชียงใหม่นะครับคุณผู้ชมครับจังหวัดใหญ่ส่วนอีกหนึ่งจังหวัด ก็คือพิษณุโลกครับ พิษณุโลกในเมื่อคืนนี้เลยนะ
ครับ
ประมาณ2 ทุ่มเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นคือรถเก๋งสีแดงนะครับกไก่ฉชิง562ไปชนกับเสาไฟฟ้าริมถนนสายพิษณุโลกพรหมพิราม
ครับ
หมู่4ตำบลปากโทกอำเภอเมืองเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าลักษณะนี้ฮะขาด2ท่อนเลยนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตอยู่บนเบาะนะฮะ
ครับ
รถ ทราบชื่อคันนี้นะฮะคือนายรณกรเจนรุ่งโรจน์อายุ 21 ปีเป็นผู้ขับที่เสียชีวิตสวมเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีขาวใส่กางเกงขาสั้นสีดำมีบาดแผลตามลำตัวกระดูกหักก็หลายท่อนอยู่ส่วนท้ายรถที่อยู่ห่างออกไปประมาณ10 เมตรเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นการเบรกกระทันหันแล้วรถนั้นเสียหลักหมุนไปฟาดกับเสาไฟฟ้าจนรถนั้นขาดออกเป็น2ท่อนส่งผลให้คนขับนั้นเสียชีวิตทันทีเจ้าหน้าที่ต้องนำศพไปที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรต่อนะครับเพื่อชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือพิษณุโลกนะครับ
ครับ ครับส่วนเมื่อคืนนี้ 5 ทุ่มโดยประมาณนะครับที่จังหวัดชลบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ทะเบียน1กไก่ยยักษ์3253ชลบุรีก็เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าเหมือนกันเมื่อกี้เป็นรถยนต์ใช่ไหมอันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับทำให้นายคุณานนท์ธนบุรีนอนหมดสติอยู่ข้างถนนได้รับบาดเจ็บสาหัสที่หน้าค่ายปืนใหญ่มทบ14ถนนสุขประยูรตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าผู้บาดเจ็บ ถูกคนเล่นน้ำอยู่ท้ายกระบะสาดน้ำเล่นสงกรานต์
ครับ
คือขี่มาดีๆเนี่ยแหละนะฮะแล้วก็โดนน้ำจากท้ายกระบะเนี่ยมาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะหักหลบตกใจไง้
โอ
หักหลบกระทันหันทำให้รถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องส่งรักษาตัวต่อไปคือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเตือนใจกันเหมือนกัน
ใช่ครับ
บางคนเล่นด้วยความสนุกสนานเห็นมอเตอร์ไซค์มาคือถ้าหากว่ารถยนต์ขับมาเนี่ยเขาไม่รู้จะสาดไปทำไมใช่ไหม
ครับ ใช่
สาดไปก็ไม่เปียกแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมักจะเป็นเป้า
ก็คือตั้งด่านกันเลยแหละว่า
ใช่
มาเนี่ยใครผ่านเส้นนี้ก็จะโดนบางคนก็จะมีการหยุดรถเพื่อสาดน้ำใส่กันก็มีแต่ว่าบางคันเนี่ยบางทีไม่ทันมองแล้วก็มาเนี่ยไม่อยากเล่นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ เพื่อเล่นกัน บางคันไม่ตั้งใจอยากจะเล่นอยากจะรีบบิดออกไปจากตรงนี้ไวๆอะไรอย่างนี้
มันอันตรายแล้วก็สุ่มเสี่ยงที่จะพลิกคว่ำได้
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องระวังกันทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูยอดล่าสุดครับคุณผู้ชมครับที่นับกันทุกปีแล้วก็ไม่อยากนับสักเท่าไหร่นี่นะฮะคือ 7 วันอันตรายผ่านไป4
ครับ
วันแล้วก็แชมป์จังหวัดที่ไม่อยากได้เลยนะครับก็คือแชมป์ที่เสียชีวิตสูงสุดก็อยู่ที่นครราชสีมาเสียชีวิต13
ครับ
รายนะครับส่วนผ่านไป7 วันนะครับผ่านไป4 วันใน7 วันอันตรายเนี่ยคนไทยเสียชีวิตบนท้องถนนไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ 57 รายด้วยกันเอาขออภัย14 เมษายนเนี่ยวันเดียว 57 ราย
ครับ
บาดเจ็บ 664 รายเกิดอุบัติเหตุ 642 ครั้งอันนี้คือ 14 วันเดียวนะคือเมื่อวานนี้วันเดียวสาเหตุท่านนายกบอกเลยว่าให้บอกสาเหตุด้วย
ครับ ครับ
แชมป์เก่าก็เหมือนเดิมครับเมาแล้วขับเกือบครึ่งหนึ่งร้อยละ 44เนี่ยมาจากเมาแล้วขับรองลงมาก็คือขับรถเร็ว
ครับ
ร้อยละ 27 อันนี้คือเมื่อวานวันเดียวแต่ถ้าไปดูสะสม
ครับ
4 วันตั้งแต่ 11 เมษายนจนถึง 14 เมษายนเมื่อวานนี้
เท่าไหร่แล้วล่ะ
อุบัติเหตุรวมครับ 2,385 ครั้งมีผู้เสียชีวิตรวม 226 รายบาดเจ็บอีก 2,457 รายจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดคือเชียงใหม่นะครับ 114 ครั้งส่วนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดได้แก่นครราชสีมา 13 รายส่วนจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดคือเชียงใหม่เช่นกันอีก 119 รายนะครับ สาเหตุหลักๆก็คือเมาแล้วขับขับรถเร็วแล้วก็แชมป์ที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็เหมือนเดิมครับยังคงเป็นรถจักรยานยนต์รถปิกอัพแล้วก็รถยนต์เรียงลงมาตามลำดับ
ครับ ครับ
นี่นะฮะ
แล้วก็หลังจากที่เราได้เห็นตัวเลขสถิติในช่วง 7 วันอันตรายของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนน
ครับ
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วนะครับเราไปย้อนดูรายละเอียดสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในภาพรวมหน่อยดีกว่าว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันบ้างยกตัวอย่างให้เห็น 5 สาเหตุหลักนะครับที่นำมาซึ่งความสูญเสียแก่ชีวิตแล้วก็บาดเจ็บในช่วงวันที่ 11 ถึง 13 เมษายนของปี 2560 ตามข้อมูลเชิงสถิติของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์อันดับหนึ่งแน่นอนคือเมาแล้วขับนะครับสูงถึงร้อยละ 45.84 รองลงมาก็คือขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดร้อยละ 27.88 แล้วก็มีการฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรร้อยละ 0.46 ฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรร้อยละ 0.52 แล้วก็ขับรถย้อนสอนร้อยละ 0.40 ซึ่งถ้าหากว่าไปเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของสงกรานต์เมื่อปี 2559 นะครับจะพบว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนก็ยังเป็นเมาแล้วขับร้อยละ 35.58 ซึ่งจากตัวเลขในข้างต้นนะครับจะเห็นว่าในปีนี้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนดื่มแอลกอฮอล์ก่อนขับรถเพิ่มสูงขึ้นจากปีที่แล้วทั้งที่เขาพยายามที่จะรณรงค์กัน
อืม
ว่าเมาแล้วไม่ขับจะดีที่สุดแต่ก็ยังคงมีคนฝ่าฝืนอยู่นะครับทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้กำชับไปยังเจ้าหน้าที่ให้กวดขันในการตั้งจุดตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายของผู้ขับขี่เพื่อที่จะหวังลดตัวเลขความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงที่เหลือของ
ใช่ครับ อา
7 วันอันตรายปีนี้ซึ่งต้องบอกว่า
ครับ
เมาแล้วไม่ขับเนี่ย
เออ
ก็รณรงค์กันตลอด
ใช่ครับ
แต่เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายบางทีก็อาจจะไม่ครอบคลุมเท่ากับการใช้จิตสำนึกของคนใช้รถใช้ถนน
ก็เลยมีประเด็นไงว่าบางคนก็เมาแล้วไปขึ้น
ถูกไหม
MRT ไง
อ๋อ
แล้วก็ทำไมเจ้าหน้าที่
ครับ
MRT เนี่ยไม่ให้ขึ้น
ครับ
ว่าเขาบอกเขาอุตส่าห์ไม่ขับรถแล้วเขาก็ไปใช้
ทำไมไม่ขึ้นล่ะ
MRT
ครับ
แต่เจ้าหน้าที่ MRT ก็บอกว่าคือเมาแล้วไปขึ้นเนี่ยขึ้นได้แต่ต้องไม่เมาจนขาดสติแล้วอาจจะไปรบกวนผู้โดยสารคนอื่นหรืออาจจะเป็นอันตราย
ครับ ครับ
ต่อการเดินรถเนี่ยแบบนี้เขาก็บอกว่าให้ขึ้นเขาก็ต้องประเมินเป็นรายๆไปแต่ว่าเป็นแนวทางที่ดีแล้วล่ะครับเมาไม่ขับกลับด้วยวิธีไหนก็ตามให้เพื่อนมารับกลับรถไฟฟ้ากลับแท็กซี่ดีที่สุด
ต้องดูแลตัวเองให้ได้ด้วย ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าดูสถิติล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมครับคสช.เนี่ยบอกว่าตอนนี้กำลังปรับการทำงานและ
ครับ
ปรับการทำงานโดยจะไปเน้นการตรวจจุดเสี่ยงสกัดไม่ให้คนนั้นดื่มคนที่ดื่มสุรานั้นออกมาขับขี่เลย
อืม ครับ
คือถ้าดูตัวเลขนะฮะคสช.บอกว่า3วันที่ผ่านมายึดรถที่คนไปเมาแล้วขับเนี่ยได้กว่า 3,460 คัน
โอ้โฮ
อันนี้คือดื่มไม่ขับจับยึดรถห่วง 3วันที่ผ่านมานะครับ12
ครับ
13 14 เมษายนตอนนี้บอกว่ายึดรถไปแล้วเนี่ย 3,460 คันแยกเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ 2,633 คันรถยนต์อีก 827 คัน ยึดใบอนุญาตขับขี่ได้ทั้งหมดนะฮะ 11,862 ใบครับไปดำเนินคดีกับรถจักรยานยนต์แล้ว 110,826 คนรถโดยสารสาธารณะแล้วก็รถยนต์ส่วนบุคคลอีก 91,000 กว่าคนซึ่งบอกเลยว่าจากสถิติอุบัติเหตุ 3 วันที่ผ่านมา จากเมาและขับนี่แหละครับสูงที่สุดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้คสช.บอกว่าเขาจะไปเน้นการหยุดยั้งให้ผู้ที่ดื่มเนี่ยไม่ให้ออกมาขับนับตั้งแต่การเริ่มต้นเลยก็คือไปดูที่ต้นทางเลย
ครับ อืม
ลงไปในชุมชนเลยตรงไหนมีแหล่งท่องเที่ยวมีการจัดงานมีการจัดการดื่มกินอะไรต่างๆ
ครับ
เขาจะมีจุดพักรถตามเส้นทางแล้วก็สถานีบริการน้ำมันต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้คนที่ไปดื่มในงานแล้วเนี่ยขับออกมาไม่ว่าจะขับกลับบ้านในที่สุดแล้วก็จะไปเกิดเหตุตามสถิติที่เกิดขึ้นดังกล่าวนั่นเอง
ครับ ก็เรียกว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนั่นเองนะครับตามที่คสช.ได้มีการวางแผนเอาไว้เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวที่เป็นที่วิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างกว้างขวางเลยสำหรับการเปลี่ยนหมุดคณะราษฎรที่มีการนำหมุดอันใหม่ไปเปลี่ยนหมุดเดิมพร้อมกับคำจารึกใหม่ด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนที่ออกมารับผิดชอบว่าเป็นคนดำเนินการช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
ใช่ฮะ ครับ ครับ